สวัสดีครับ ต้อมแทรคเตอร์โคราชครับผม อัปเดตสินค้ารถไถนำเข้าครับ ญี่ปุ่น 100% นะครับ ยังไม่เคยใช้งานในไทย ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ มาเริ่มคันแรกกันเลย ตัวนี้เป็นคูโบต้า X20 นะครับ รุ่น X20 20 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับผม 2 เพลาขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ คูโบต้า X20 นะครับ ยางพอใช้ได้ทั้ง 4 เส้นนะครับ แต่ตัวโครงมีผุนิดหน่อยนะครับ คันนี้ชั่วโมงการใช้งาน 843 นะครับ ราคาของคูโบต้า X20 20 แรงม้า คันนี้อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับผม มีเบสหน้าด้วยนะครับ คันที่ 2 เป็นคูโบต้าเช่นกัน รุ่น L 2000 DT 20 แรงเช่นกัน ตัวนี้เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 2 เพลา ตัวนี้พวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ติดโครงสำหรับ ติดตั้งกุ้งกีมาด้วยนะครับ อันนี้ 1,145 ชั่วโมงนะครับไมล์ ตัวนี้มีโครงตักด้วย เครื่องเดิมสีเดิมนะครับ ยางหน้าดียางหลังดีนะครับคันนี้ คูโบต้า L 2000 พร้อมโครงติดตักกับ 20 แรงม้า 2 เพลา ตัวนี้ 79,000 บาทเช่นกันนะครับรถตัวเปล่าๆนะครับ คันที่ 3 มาของอิซากิกันบ้าง นะครับอิซากิ รุ่นนี้รุ่นตัวใหม่นิดนึงนะครับ body ใหม่นะครับรุ่นซิล19 เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ นะครับ 2 เพลา19 แรงม้า ครับตัวนี้เล็กนะครับเป็นพวงมาลัย power อันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ความกว้างล้อหน้า110 เซนนะครับล้อหลัง115 เซนนะครับตัวนี้เป็นรถตัวเปล่านะครับ19 แรงครับพวงมาลัย power คันนี้ 89,000 บาทนะครับผม คันที่ 4 ครับ อิซากิเช่นกัน รุ่น TU 1900 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ 19 แรงม้า 2 เพลาพวงมาลัยธรรมดา เบาะหน้ามีชำรุดนะครับ ยาง พอใช้ได้ทั้ง 4 เส้นนะครับผมกระจังหน้าไม่มีนะครับตัวนี้ เป็นรถ 2 เพลานะครับขับ 4นะครับอิซากิ TU 1900นะครับ ตัวนี้กว้าง115 เซนนะครับผม ครับตัวนี้รถตัวเปล่าเช่นกันนะครับผม อันนี้ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับผม แต่ผมเดาว่าน่าจะขึ้นถึงรอบ2ละน่าจะประมาณ 1,583 นะครับ แต่เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับแต่ว่าสภาพภายนอกดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คันนี้อยู่ที่ 79,000 บาทครับ มาคันที่5ครับผมคันนี้สวยหน่อยนะครับเป็น คูโบต้านะครับ ZL 2002 DT นะครับ20แรงม้านะครับเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับ2เพลา นะครับตัวนี้ของคูโบต้านะครับตัวนี้สวยครับ อันนี้สวยนะครับผม คูโบต้า ZL 2002 DT ยางหน้า ยางดีทั้ง4เส้นนะครับ คันนี้กว้างหน่อยนะครับความกว้างล้อหน้า115ล้อหลัง120นะครับ ตีว่าประมาณ120นะครับเบาะดีนะครับเกียร์ดี ไฮดรอลิกดีนะครับคันนี้รถตัวเปล่าๆนะครับผม ชั่วโมงการใช้งาน 1,500 ชั่วโมงนะครับสำหรับคันนี้ มีไฟ เลี้ยวขวาแตกนิดนึงนะครับ อันนี้ราคาสูงหน่อยนะครับ 140,000 บาทนะครับผม สำหรับคูโบต้า CL ZL 2002 DT ครับ ครับผมมาดูตัวใหญ่กันบ้างนะครับ คันนี้ยันมา รุ่น FX 285 28 แรง ตัวนี้มีติด ปุ้งกีตักหน้าด้วยมีชุดตักด้วยนะครับผม คันใหญ่เบิ่มเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้ชั่วโมงใช้งาน 1,633 นะครับ ยางใหญ่เลยนะฮะยางใหญ่เลยนะครับผม ยันมา FX 285 28 แรงนะครับ พร้อมชุดตักหน้านะครับนะยังไม่ได้ประกอบนะครับชุดตักหน้า อันนี้อยู่ที่ เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ FX 285ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทพร้อมชุดตักนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ คูโบต้านะครับ ZL1 195 นะครับ19แรงม้านะครับขับเคลื่อน4ล้อ พร้อมโรตารี่เมตร80 เซน นะครับตัวนี้ L1 นะครับเป็น L1 คันนี้สวยๆเลยนะครับผม L1 เครื่อง3สูบ19แรงครับ พร้อมโรตารี่เมตร80 เซนนะครับ เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับผม ตัวหางยกค้างไว้ตั้ง หลายวันละยังไม่ลงเลยนะครับ 1,259 ชั่วโมงนะครับ คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับพร้อมโรตารี่นะครับผม มาต่อกันที่คูโบต้าอีกหนึ่งคันนะครับรุ่น B10 10 แรงม้าเครื่องยนต์2สูบ ตัวนี้ต้องซ่อมนะครับตัวนี้ขายเป็น ต้องซ่อมชุดเกียร์นะครับชุดเฟืองเกียร์แตกนะครับเฟืองเกียร์แตกต้องซ่อมนะครับตัวนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่เปิดราคานะครับผม เดี๋ยวผมซ่อมก่อนนะครับ มาคันถัดมานะครับ เป็นคูโบต้านะครับ A195 นะครับเอเต้นะครับ คันนี้รถ รุ่นใหม่นะครับเกียร์อยู่ข้างบังโคลนนะครับ มี roll bar นะครับผม เอเต้ A195 นะครับยางดีทั้ง4เส้นนะครับ ชั่วโมงการใช้งานคันนี้ 1,520 ชั่วโมงนะครับผม เอเต้ A195 นะครับตัวนี้มาพร้อมโรตารี่เมตร30นะครับ ราคา 115,000 บาทพร้อมโรตารี่นะครับ ต่อมาจะเป็น L1 205 นะครับเป็นคูโบต้าเช่นกันนะครับเครื่องยนต์3สูบดีเซล ครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ อันนี้มาตัวเปล่าๆนะครับผมตัวรถอย่างเดียว นะครับ เครื่อง3สูบนะครับ 129,000 บาทนะครับคูโบต้า L1 ครับ205ตัวนี้ใช้งานมา 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับเยอะหน่อย มาดูสีน้ำเงินกันบ้างนะครับ อิซากินะครับรุ่น TL 2300 เครื่อง3สูบ23แรง มาพร้อมกับชุดตักหน้า แต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับผมยังไม่ได้ประกอบ อิซากินะครับยาง หลังดีฮะยางหน้าพอใช้ได้นะครับ 2,400 ชั่วโมงนะครับสำหรับไมล์ ตัวนี้ไม่มี กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าไม่มีนะครับ แล้วก็ฝาปิดด้านขวาไม่มี แต่ว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผม TL 2300 อิซากินะครับพวงมาลัย power พร้อมชุดตัก ราคา 125,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผม มาที่ ยี่ห้อชิบาอุระนะครับรุ่น SD 1843 อันนี้2เพลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่อง3สูบนะครับ18แรงม้า คันนี้นะครับคันนี้800กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้รถสวยนะครับผม สวยแล้วก็ราคาถูกนะครับ คันนี้มาพร้อมกับโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ 79,000นะครับคันนี้ครับสวยๆ800กว่าชั่วโมง มาคันเล็กนะครับชิบาอุระเหมือนกันนะครับรุ่น SU 1301ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่ 45,000 บาทเป็นเครื่องยนต์2สูบดีเซลนะครับผมเพลาเดียวนะครับตัวนี้ 45,000 ครับ พร้อมโล อิซากิอีกหนึ่งคันนะครับซิล21นะครับ21แรงม้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับแต่ว่าสภาพภายนอกไม่ค่อยสวยนะครับยางพอใช้ได้นะครับ มี roll bar ให้นะครับ ตัวนี้ซิล21นะครับ มาตัวรถอย่างเดียวนะครับผม ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับผม3สูบ21แรงม้านะครับ มาดูคันเล็กกันบ้างนะครับ เป็นอิซากินะครับ TU 145นะครับ14แรงม้านะครับ2เพลา นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับมาพร้อมกับตัวโรตารี่พรวนดิน เมตร 20นะครับ ตัวนี้ภายนอก ไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าตัวนี้เครื่องเกียร์ดี นะครับระบบขับเคลื่อนดีนะครับผม766ชั่วโมงนะครับตัวนี้ชั่วโมงจริงนะครับไม่ได้กอไม่ได้ปรับนะครับ อิซากินะครับ TU 145นะครับ อันนี้ราคา 65,000 บาทพร้อมโรตารี่นะครับพร้อมโรตารี่พรวนดิน อีกคันนึงนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับกับคันเมื่อสักครู่ คันนี้เป็น T อิซากิ TU 165นะครับ16แรงม้านะครับตัวนี้ตัวรถอย่างเดียว นะครับ3สูบเช่นกันครับราคาเดียวกัน 65,000 บาทนะครับตัวรถอย่างเดียวเป็น2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ16แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับสำหรับอิซากิคันนี้นะครับผม นะครับแล้วก็มาดูอุปกรณ์นะครับมีโรตารี่นะครับโรตารี่2เมตรของคูโบต้านะครับ2เมตร ครับโรตารี่2เมตร ตัวนี้ก็2เมตรเหมือนกันนะครับผมของนิปโป้นะครับ 2เมตรนะครับมี2ตัวครับ2เมตร นิปโป้2ตัวคูโบต้า1ตัวนะครับตัวละ 23,000 บาทนะครับ โรตารี่ ตัวนี้โรตารี่ของ คูโบต้านะครับ195คันนี้มีมากับตัวรถนะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูรถตัวที่เหลือนะครับ ผมไปไวๆหน่อยนะครับ เป็นฮิโนโมโต้ครับ15แรงม้านะครับเครื่อง2สูบ 39,000 พร้อมโล คูโบต้า นะครับ B1600 16แรงม้าพร้อมโรตารี่ 39,000 ครับ ฮิโนโมโตะอีกคัน E18 นะครับ 18 แรงม้า 2 สูบพร้อมโรตารี่รถเพลาเดียว ตัวนี้ 59,000 แล้วก็คันสุดท้ายนะครับอิซากิ TS 2510 25 แรงเพลาเดียวตัวเปล่า คันนี้อยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ รถทุกคัน ของร้านต้อมแทรคเตอร์ยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับผมยังไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ราคาตามที่แจ้งนะครับผม สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมตามแผนที่ที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรที่ให้ไว้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ 0957494116 ขอบคุณครับ